สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมา ชมนะครับ สถานที่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ประจำ เมืองสุรินทร์อีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆนั่นก็คือ วนอุทยานพนมสวายนะครับ เพื่อนๆ ก็มีโอกาสก็เลยนำพาเพื่อนๆนะครับ มารับชมนะครับ วันนี้ก็แดดสักหน่อยนะครับ นี่เลยครับ พาเพื่อนๆมาชมสถูปนะครับ แล้วก็กราบไหว้สักการะนะครับ เพื่อนๆสวยงามมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพา ไปเดินเดินชมนะครับ ด้านในนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเดินชมด้านในนะครับ กับบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นจุดแรกครับที่แวะนะครับเพื่อนๆส่วนมากก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ที่นี่นะครับมีที่ทำการอุทยานนะครับ ดูมีเจ้าหน้าที่นะครับ ดูแลอย่างดีนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะ มาท่องเที่ยวนะครับ เราก็ มากราบไหว้สักการะนะครับ ก็ มาด้วย ความสบายใจได้เลยครับ เดินทางสะดวกนะครับ เส้นหลักนะครับ เส้น ปราสาทมุ่งหน้าสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็คือ สถูปนะครับ บรรจุอัฐิหลวงปู่ดุลครับ อตุโลนะครับ ซึ่งเป็นที่สักการะของ ชาวสุรินทร์และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว พาเพื่อนๆไปกราบไหว้ สักการะด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับ จุดสักการะก็สวยงามด้วยระฆังนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้พอมีโอกาสพาครอบครัวมาเป็น มาไหว้นะครับ เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวนะครับ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเข้าไปกราบไหว้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว พี่อิงถือกล้องให้พ่อหน่อย ถือผ่านนี้นะ ได้เห็น เห็นหลวงปู่นะ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เราได้เข้ามาสู่นะครับ ข้างในสถูปนะครับ ก็ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อนๆ ก็ นำเพื่อนๆนะครับ มาสักการะนะครับ หลวงปู่ดุลด้วยกันนะครับ เพื่อนๆ วันนี้มาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับ ตัวเองและครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไป อีกจุดหนึ่งกันเลยนะครับเพื่อนๆ จุดอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น จุดที่มี อยู่บนเขานะครับ อยู่บนเขานะครับ เดี๋ยว พาเพื่อนๆไปชมกันเลยนะครับ ตรงนี้เป็น ระฆังนะครับระฆัง สวยงามครับ เรียงกัน สวยงามมากครับเพื่อนๆ นี้เราได้แวะสักการะนะครับ จุดแรกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแวะสักการะจุดที่สองกันเลยนะครับเพื่อนๆ ตาม พวกเราไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่จัดสร้างมานะครับ สวยงามครับพาเดินไปชมนิดนึงครับ เป็นประตู บานประตู รายละเอียดครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็นมองเห็นองค์พระใหญ่นะครับ ที่เราจะไปกราบไหว้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบริเวณที่องค์พระอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเจอกับสระน้ำนะครับ แล้วก็ จะมีความเย็นนะครับ แล้วก็มี องค์ เป็นบันไดนะครับ อยู่ด้าน หน้านะครับ แล้วก็จะเป็นสระน้ำนะครับ สีเขียวมรกตเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบองค์พระด้านบนกันเลยนะครับ ด้านบนกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ครับไปกันครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆขึ้นไป กราบสักการะพระองค์พระใหญ่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขึ้นไป ด้านบนกันเลยครับ อากาศก็จะร้อนนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็จะร้อนนิดนึงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ป้ายครับ นี่ก็จะเป็น เขาชายนะครับ พระพุทธรูปองค์ดำนะครับพระพุทธรูปสิริมงคลนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ ขึ้นไปครับ โอ้ สูงพอสมควรเลยนะครับตอนนี้ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง ครับ ไปกันเลยครับ ขึ้นเขานะครับ บันไดนะครับบันได บันได เดี๋ยว เอาเดี๋ยวพ่อพ่อกลางห้องไปมา ไปมันจะได้ไม่ร้อนไป โอเคครับขึ้นไปพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆไปเลย บันได มีระฆังเอาเอาตีระฆังไหมเอาตีระฆัง
ตีจังได
เอามือเอาเอาเอาเหรียญบาทมีไหม มา อยู่ในร่มนะเออหลักเดินในร่มเด้อ นี่ครับเพื่อนๆก็เดินมาหลายๆขั้นนะครับ ช่วงแดดๆก็ต้องระมัดระวังครับผู้สูงอายุนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวแรกนะครับตอนขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นวิวภูเขาด้านล่างครับ นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดู กันต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆ นะ โอ้ดูครับ โอ้เลยครับ <laughs> ไหวไหมพาว เออไหวไป
ต้นไม้บัง
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นเป็นวิวนะ ครับ ก็จะสองด้านก็จะเป็น ระฆังเลยนะครับเรียงรายกัน กัน เยอะมากครับเพื่อนๆ นี่ครับอันนี้น้องพาว ขึ้นไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวชมด้านล่างนะครับ นี่ชั้นแรกนะครับชั้นที่เรามาเห็นถนนอยู่ตรงข้างล่างนู้นนะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวนะครับ สู้นะครับ พาวร้อนไหม ตอนนี้ก็ อากาศแดดจะเยอะหน่อย <laughs> แดดจะร้อนนิดนึงครับตอนขึ้นก็จะลำบากตอนลงก็ ไม่เท่าไหร่ครับ ตอนลงก็จะเร็วหน่อย แต่ว่าตอนขึ้นเนี่ย ก็จะใช้แรงใช้พลังงานนิดนึงครับ ใกล้จะถึงองค์พระแล้วนะครับตอนนี้ น้องเผา น้องเผาไปพักเหนื่อยก่อนนะ เห็นวิวไหมนู่นนู่นตรงศาลาตรงนู้นน่ะ นั่นแวะพักตรงศาลาน่ะ โอ้ เริ่มเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเพื่อน เริ่มสูงขึ้นแล้ว อะไรนะ น้องฟ้าบอกเริ่มร้อนมากแล้วพ่อ เริ่มร้อนแล้วครับเพื่อนๆ เอาพักตรงนี้ก่อน
ต้นไม้บังอีกแล้ว ไม่เห็นดอก
นี่ครับ พุทธรูปองค์ใหญ่นะครับสวยงาม พาขึ้นไป ด้านบนเลยครับ พาวดูฝั่งนี้พาว นู่นฝั่งนู้น ไม่มีอะไรบัง ฮะ ว้า องค์ใหญ่มากครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆองค์ใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มองเห็น พอเจอองค์พระใหญ่นะครับเพื่อนๆพอเจอองค์พระใหญ่แล้วนะครับ พอเจอองค์พระใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดิน รอบนะครับ ชมวิวรอบๆองค์พระใหญ่นะครับเพื่อนๆวนอุทยานพนมสวายนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นที่เดินรอบ และข้างหลังองค์พระนะครับเพื่อนๆ เห็นวิวนะครับ เห็นวิวนะครับพาวเห็นที่ถ่ายรูปชมวิวไหม เห็นไหมเออเดี๋ยว เดี๋ยวน้องพาวจะไปถ่ายตรงนั้นครับมุมนั้นนะครับ นะครับ จุดชมวิวนะครับ นี่ครับ จุดชมวิว พระอาทิตย์ตกดินที่ เขาชายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรารอถ่ายรูปชมวิวตรงนี้ครับที่ เพื่อนๆนักท่องเที่ยว กำลังถ่ายอยู่นะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับ เดี๋ยวให้น้องพาว พาวไปนั่งอยู่ตรงนี้ไหม หรือจะไปตรงนู้น อะไรพาตรงนี้ไหมนั่งตรงนี้ไหมตรงหินตรงนี้เนาะ
ดูเอา
จะไปนั่งตรงไหน
คน
ครับ นี่ก็จะเป็นทางลงองค์พระนะครับเดี๋ยวเราไป ขออนุญาตไปถ่ายจุดชมวิวมาให้ น้องพาวก่อนนะครับ เพื่อนๆ ฮึบอึ๊บ ถ่ายรูปก่อน แดดมากครับเพื่อนๆนู่นน้องพาวครับ พาวหันมาดิ
ไม่โทรศัพท์เลย
เหมือนทะเลสาบเลยเนาะ นี่ครับเพื่อนๆนะ ไปเลยครับพาวพาวขยับมายืนอยู่ตรงนี้จับดีๆเร็ว เห็นไหม <laughs> นี่ครับดูชมวิวครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เดินทางมาจุดสูงสุดนะครับชมวิวด้านหลังองค์พระนะครับองค์พระใหญ่นะครับ นี่อยู่ด้านหลังองค์พระใหญ่นะครับเพื่อนๆนะครับ มองมานะครับ ก็เป็นวิวนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อน อยู่โขดหินนะครับเพื่อน มองไปก็จะเห็นวิว ทิวทัศน์นะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวถ่ายพื้นที่บริเวณรอบๆให้เพื่อนๆได้ชมครับ ก็ ความชันก็ ชันมากครับเพื่อนๆดู สูงมากครับ สูงมากๆเลยครับ
มียักษ์เลย
<laughs> น้องพาวเหนื่อยมากแล้วตอนนี้ ครับ เดี๋ยวเราเดินลงกันเลยเนาะพาวเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินลงกันเลยครับเพื่อนๆ
อันนั้นคือมึงมียักษ์เลยอะ